ฮัลโหล โอเคค่ะก็ สวัสดี พี่น้องชาว New Wine Church ทุกคนนะคะแล้วก็ สวัสดีพี่น้องที่อยู่แบบทั่วโลกทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนี้ค่ะ ขอเวลาหายใจแป๊บ <laughs> ดริปบางนา <laughs> ดริปบางนา โอเคก็ จริงๆก็คือ เท้าความว่าจริงๆก็มีพระพรอยู่แบบ ทุกวันแล้วก็เรื่อยๆนะคะแต่ว่า จริงๆก็คือออนก็กลับใจกับพระเจ้าเพราะว่า ส่วนมากก็คือจะแชร์ในแบบวง เล็กๆหรือว่าแบบแชร์ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ รู้สึกว่า พระเจ้าก็มาหนุนใจเพราะว่า ด้วยความที่เราอ่ะคือหลานๆอ่ะมีพระพรเยอะมากเราก็พยายามหนุนใจให้เขาอ่ะ แชร์แบ่งปันพระพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือพระเจ้าก็พูดกับเราว่า เริ่มจากเรา <laughs> เราก็เลยอยากจะเป็น ตัวอย่างของแบบหลานๆแล้วก็คนรอบข้างที่แบบ เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าแล้วก็ไม่ขโมยเกียรติของพระองค์นะคะ ก็คือวันนี้ที่อยากจะมาแชร์คือว่า เป็นพระพรที่ประมาณเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วอะค่ะที่ คือออนได้รับมอบหมายให้เป็น translator ใช่ไหมคะแล้ว คือจริงๆอาทิตย์นั้นอะคือ ตารางงานแบบแน่นมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าทุกครั้งที่แบบได้รับมอบหมายก็ จะแบบ say yes ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าก็คือเป็นงานของที่แบบพระเจ้าให้ทำอะไรเงี้ย คือตารางก็แน่นแบบเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จน มาถึงวันเสาร์แล้วค่ะคือ การเตรียมงานแปลมันก็ไปอยู่ได้ประมาณ 70% อะไรเงี้ยแล้ววันเสาร์ก็ตารางแน่นมาก แล้ว ตอนบ่ายเนี่ยจะต้องแบบ ไปเตรียมชุดแบบการแสดงงานอวยพรอิสราเอลอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ อยากจะ ทำตรงนั้นด้วยว่าแบบอยากจะแบบอวยพรอิสราเอล แล้ว คือพาหลานไปใช่ไหมแล้วหลานก็อยากจะเดินเล่นสยาม <laughs> เรานี่ก็ด้วยความจริงๆพี่น้องไม่รู้ว่าเคยได้ไปสยามแบบช่วงนี้หรือเปล่าคือมันเปลี่ยนไปเยอะมาก <laughs> คือจากประมาณแบบ10ปีที่แล้วเราก็แบบเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนไปมากเลยแล้วเราก็เลยด้วยความที่แบบเราก็อยากจะสมดุลเพราะว่าหลานก็แบบว่าทั้งอาทิตย์ก็แบบเหนื่อยแบบแน่นมากอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคแบบก็เดิน เล่นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยคือออนจะแบบว่า เท้าความว่าสมัยก่อนจะเป็นคนที่แบบว่า prepare แบบว่าคือถ้าเตรียมพร้อมต้องแบบเตรียม แล้วก็ใช้กำลังของตัวเองแล้วก็เตรียมด้วยความเครียดแล้วค่ะ ตอนนั้นก็เป็นคริสเตียนแล้วนะ <laughs> แต่ว่า พอได้มา ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิตแล้วก็เชื่อในไฟพระวิญญาณอ่ะคือเราก็เหมือน Go with the flow อะค่ะก็ฟังเสียงพระเจ้าพระเจ้าให้ทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปกับ flow ทีนี้ก็ปรากฏว่า <laughs> มาถึงบ้านอะประมาณ3 ทุ่ม ทีนี้3 ทุ่มงานแปลก็ไม่เสร็จ <laughs> แล้วก็อีกอย่างคือออนอะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินและก็การลงทุนนะคะแล้วก็คือออนอะมีแผนที่คือลูกค้าต้องการที่จะดูแผนการเงินนะคะ วันอาทิตย์ช่วงค่ำซึ่งคือออนก็เตรียมไปได้แค่ประมาณ 20% แล้วคืองานแปลมัน 70% แล้วก็งานตัวเองอ่ะ 20% แล้วเราก็แบบเฮ้ยเอาอันไหนก่อนดีแต่ว่าเราก็รู้ว่า เราต้องให้ prioritize งานของพระเจ้าก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็กลับไปถึงปุ๊บเราก็ทำงานเตรียมงานแปล เตรียมเตรียมเตรียมไปเสร็จปุ๊บเที่ยงคืน <laughs> แล้วคือเป็นคนต้องนอน <laughs> แล้ว ที่เตรียมไว้ของแผนของลูกค้าเนี่ย 20% ซึ่งปกติเนี่ยจะต้องเป็นคนแบบว่าเคาะเลขแบบ เป๊ะมากแบบ ถ้าให้ทำ 100% นะจะทำประมาณ110อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ <laughs> เตรียมไปประมาณแผน A กับแผน B อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเราก็แต่พระเจ้าบอกว่าให้นอน เราก็แบบหืม แล้ว <laughs> คือจริงๆคือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะออนก็จะอาศัยกำลังของมนุษย์ออนก็จะแบบว่า เมื่อก่อนอาจจะมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์เป็นทาสไง <laughs> ก็ทำแบบว่าโอเคนอนโต้รุ่งไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยหรือ ใดๆแต่ว่าตอนนี้พอมาแบบอยู่ในพระวิญญาณก็เราก็ใช้สิทธิ์ความเป็นลูก <laughs> เราก็ไม่ใช้สิทธิ์ความเป็นทาสเราใช้ความสิทธิ์ความเป็นลูกพระเจ้าบอกให้นอนแล้วก็โอเค ก็พักผ่อนอะไรเงี้ย ทีนี้ก็ <laughs> ตื่นมาทำแผนลูกค้าได้ประมาณ 50% แล้วก็ โอเคแต่ว่างานแปลเสร็จเรียบร้อย 100% แล้วก็โอเค ก็ไม่ได้อะไรมากคือแผนนะที่เตรียมไปอะค่ะมันเป็นแผน A กับแผน B ให้ลูกค้าเลือกซึ่ง คือวันอาทิตย์มาแล้วก็รู้ว่าแบบมันเป็นวันสบาโตที่พระเจ้าให้เราพักเราก็แบบ พักผ่อนแล้วก็ไม่เครียด คือจริงๆจะบอกว่า ถ้าพี่น้องจำได้คำสอนอันนึงที่บอกว่าความเครียดเป็นผีอะค่ะพี่น้องจำได้ปะคะ The stress is a person จริงๆออนตอนนั้นที่ออนเตรียม แปลของคำเทศน์อันเนี้ยคือออนอะตอนเตรียมแล้วก็ตอนแปลคือเหมือนพระเจ้าพูดกับเราว่าความเครียดมันเป็นผีนะ แล้วเราอะก็เลยมาสังเกตตัวเองว่าจริงๆเราเป็นคนไม่ค่อยเครียดมาแบบจากเดิมเนี่ยคือเป็นคนเครียดแบบ ทำงานเครียดแบบเขาเรียกใช้คำว่าเครียดหัวสมองจะระเบิดอะ <laughs> ประมาณอย่างเงี้ยนะ แต่แบบพอตั้งแต่มาเดินกับไฟของพระเจ้าจริงจังเนี่ย เป็นคนเครียดแบบถ้าแบบเป็นสกอร์คือ10อะออนจะเครียดอยู่ประมาณ1หรือ2อะไรเงี้ยเครียดแบบว่าให้แบบ มันพอประมาณที่จะให้ทำงานให้มันเสร็จอะไรเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้คือพอวันอาทิตย์เราก็แสวงหาพระเจ้าปกติอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าแบบก็คืออยู่ตั้งแต่เช้าจนแบบจนจบโปรแกรมแล้วก็ไปหาลูกค้าเลยอะไรเงี้ย ทีนี้เราก็แบบไปเสนอแผน A กับแผน B เนี่ยคือจะบอกว่าคือในสายงานออนเนี่ยเรื่องของเป้าหมายเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของงาน ซึ่งเราเองคือทุกครั้งเราที่เราแบบว่า คิดถึงเรื่องงานแล้วก็จะความสำเร็จของเรามาจากพระเจ้า เราก็แล้วออนก็มีประสบการณ์ในการทำงานที่แบบ เขาใช้กำลังตัวเองน้อยมากอะไรเงี้ยพึ่งพาพระเจ้า <laughs> ขอพระเจ้าช่วย แล้วคือแผน B อะค่ะมันจะมีมูลค่าเนี่ยมากกว่าแผน A ประมาณ 4 เท่า แล้ว ลูกค้าก็ถามว่าระหว่างแผน A กับแผน B เนี่ยพี่ออนแนะนำมันไหนอะไรเงี้ย เราก็บอกว่า คือแล้วก็ไม่ใช้ skill ของมนุษย์เลยนะ <laughs> เราไม่ใช้แบบ skill โน้มน้าวใดๆแล้วก็บอกจริงๆก็แล้วแต่น้องสะดวกเลยค่ะพี่จะบอกข้อดีนะคะของแผน A คืออะไรแล้วก็แผน B คืออะไร เขาก็บอกว่าโอเคงั้นเอาแผน B เราก็แบบอ๋อเหรอ อ่ะแล้วก็จะแบบทำตอนนี้เลยนะเราอ๋อโอเค หยุดจะทำตอนนี้เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็เลยบอกว่า คือพอแบบว่าหลังจากที่แบบปิดงานอันเนี้ยแล้วก็แบบ message ไปบอกอาจารย์บิ๊กกับอาจารย์รัฐว่าแบบกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า คือแบบ คือรู้จริงๆว่าแบบถ้าเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อนนะพระองค์ก็จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้ใช้สิทธิ์ความเป็นลูกนะคะ <laughs> ไม่ใช้สิทธิ์ความเป็นทาสค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะก็ถวายเกียรติกับพระเจ้าพระเยซูค่ะ